สำหรับตัวพี่เองที่คิดถึงเรื่องคุณภาพสินค้า เราต้องมีการพัฒนาสินค้า การปรับปรุงสินค้าในร้าน สินค้าในร้านเราก็ต้องมีคุณภาพขายให้กับลูกค้าโดยมีประสิทธิภาพ และเราก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วก็จะมีการพัฒนาไปตามนี้ค่ะ ถ้าเราทำได้ตามนี้รับรองว่าเราจะรวยรวยรวย พี่เปิ้ลนะคะ เป็นเจ้าของร้านมิตรแท้ชุมชน มิตรแท้โชห่วย อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ในอำเภอหนองหญ้าปล้องยังไม่มีร้านมิตรแท้ชุมชน มิตรแท้โชห่วย ที่เนี่ยค่ะเป็นร้านแรกในอำเภอหนองหญ้าปล้องค่ะ เป็นความตั้งใจของทางพี่แล้วก็แฟน คือเรารักในการขาย อยากจะทำในสิ่งตรงนี้ ซึ่งอยากจะเปิดร้านโชห่วยขึ้นมา เพื่อให้ทางหนองหญ้าปล้องเนี่ยได้มีการจับจ่ายใช้สอยเข้ามาแล้วให้ได้สินค้ากลับไปครบวงจรนะคะ เลือกแม็คโครใจเราอะชอบในสินค้าของแม็คโครอยู่แล้ว เราก็อยากจะสร้างสรรค์ถ้ามันมีแบบนี้มีผักผลไม้ของสดโชห่วยด้วย ซึ่งอยู่ในร้านเดียวกัน พี่ก็ปรึกษากับแฟนก็เดินหน้าเข้าไปฝ่ายการตลาดของแม็คโครอะค่ะ ทางแม็คโครให้คำปรึกษาก็คือทางเราเนี่ยต้องการอะไรบ้าง จัดสรรยังไงมาวัดพื้นที่มาดูแลเรื่องการจัดร้าน ดูแลเรื่องสินค้าเขาก็ดูแลตลอดนะคะ ดูแลเย็นเปิดร้านเลยค่ะ ตอนที่พี่เข้าไปอ่ะเขาให้คำแนะนำดีมากค่ะ เขาถามถึงลูกค้าว่าต้องการยังไงบ้าง ต้องการจัดร้านแบบไหน เปิดร้านแบบไหน ลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ ซึ่งจะจัดการในส่วนตรงนี้ดำเนินตามขั้นตอนไปอะค่ะ พอเข้าร่วมโครงการแล้วได้รับจากแม็คโครก็คือเขาก็จะมีการจัดระบบพื้นที่ในร้านเราให้หาสินค้าได้ง่ายขึ้น มีการจัดเรียงสินค้าให้ทางร้าน มองแล้วสะอาดตาดูดี ทางเซลล์แม็คโครค่ะเขาจะมีสินค้ามานำเสนอให้ สินค้านี้มีโปรโมชั่นให้กับทางร้านมิตรแท้โชห่วยยังไงบ้าง ในเรื่องของการส่งของก็จะมีพนักงานแม็คโครมาส่งของสะดวกขึ้น เราไม่ต้องไปซื้อที่สาขาเองค่ะ พี่สั่งผ่านเซลล์ค่ะทางร้านเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรให้กับแม็คโครเลยค่ะ กำไรทุกอย่างจะเข้ากับทางร้านเราหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ทางแม็คโครสามารถนำสินค้าทางชุมชนหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆมาขายได้ มีผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านอย่างผักปลอดสารพิษอะไรเงี้ยค่ะมีค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะ ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก ถ้าเป็นช่วงเทศกาลค่ะ รายได้จะหลักแสนต่อวันค่ะร้านเราจะมีสินค้าครบวงจร ถ้าเข้ามาแล้วจะได้สินค้ากลับไปครบทุกอย่างค่ะลูกค้า มาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ร้านมิตรแท้โชห่วยหนองหญ้าปล้องค่ะ สมาร์ทมิตรแท้โชห่วยรวยไปด้วยกันกับแม็คโคร